สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงเพราะอะไรการยึดเมืองซีเวียโรโดเนตของกองทัพรัสเซียจึงไม่สำเร็จและดูเหมือนว่าจากนี้ไปจะเป็นอะไรที่ยากมากๆที่พวกเขานั้นจะสามารถปิดล้อมเมืองแห่งนี้ได้เหมือนอย่างเมืองมาริโอพอลการตั้งรับที่แข็งแกร่งของกองทัพยูเครนมีปัจจัยอะไรกันบ้างทำไมพวกเขาจึงสามารถรับมือกับกองทัพรัสเซียได้นานขนาดนี้ซึ่งในที่แรกนั้นดูเหมือนว่ากองทัพยูเครนจะไม่สามารถรักษาเมืองแห่งนี้เอาไว้ได้โดยการแย่งชิงเมืองซีเวียโรโดเนตนั้นมันไม่ใช่การต่อสู้เชิงทหารธรรมดานะครับแต่ถ้าหากว่าทางฝั่งยูเครนพวกเขาสามารถรักษาเมืองแห่งนี้เอาไว้ได้มันก็จะเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของยูเครนและอาจจะส่งผลลัพธ์ต่อสงครามในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะไปดูกันว่ากองทัพยูเครนนั้นพวกเขาจะสามารถรักษาเมืองแห่งนี้เอาไว้ได้อย่างไรอะไรกันคือกับดักที่กองทัพรัสเซียจะต้องเจอและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในห้วงระยะเวลากว่าสองเดือนมานี้เราจะเห็นได้เลยว่ากองทัพของรัสเซียนั้นพวกเขาทุ่มเทกำลังและทรัพยากรของพวกเขาอย่างมากในการบุกเข้ายึดภูมิภาคดอนบัสของยูเครนครับโดยก่อนหน้านี้นั้นก็ได้มีข่าวว่ากองทัพรัสเซียสามารถยึดครองภูมิภาคดอนบัสแห่งนี้ของยูเครนเอาไปได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและการปะทะกันที่ดุเดือดนะครับอยู่ในขณะนี้ก็คือบริเวณเมืองซีเวียโรโดเนตนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่ากองกำลังของรัสเซียสามารถเข้าควบคุมพื้นที่เมืองซีเวียโรโดเนตได้เป็นส่วนใหญ่ซึ่งประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองครับและกองกำลังของยูเครนนั้นพวกเขาได้เริ่มถอนตัวออกไปยังทิศทางตะวันตกของเมืองแห่งนี้และยูเครนได้กระจายกำลังทหารเอาไว้ในบริเวณอาคารต่างๆในเมืองซีเวียโรโดเนตแห่งนี้ประมาณ สี่พัน นายครับซึ่งการเข้ายึดเมืองแห่งนี้นับเป็นเป้าหมายสำคัญของกองทัพรัสเซียเนื่องจากว่าถ้าหากพวกเขาสามารถเข้าควบคุมพื้นที่เมืองแห่งนี้ได้กองทัพรัสเซียก็จะสามารถประกาศได้ว่าพวกเขาได้เข้าควบคุมพื้นที่ภูมิภาคลูฮันส์ได้ทั้งหมดซึ่งสิ่งนี้จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับทางฐานรัสเซียได้เป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมก็ได้มีรายงานอีกว่าเมื่อวันที่ สี่ และ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ได้เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงในเมืองซีเวียโรโดเนตอีกครั้งนะครับ และเป็นครั้งแรกที่ทหารยูเครนนั้นสามารถเอาชนะทหารรัสเซียในพื้นที่บริเวณการรบในเมืองได้ครับ และทำให้ฝ่ายทหารของยูเครนนั้นสามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้หนึ่งในห้าของเมืองซีเวียโรโดเนตอีกครั้งครับโดยการรบในเมืองนั้นนับว่าเป็นของแสลงสำหรับกองทหารของรัสเซียและรถถังของรัสเซียนะครับ จากการรบที่ผ่านๆมากองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียรถถังเป็นจำนวนมากในเขตการสู้รบในเมืองครับ
เอาละครับคุณผู้ชมในหัวข้อถัดไปนี้แอดมินจะมาวิเคราะห์นะครับว่ายูเครนนั้นพวกเขาจะสามารถรักษาเมืองแห่งนี้เอาไว้ได้ด้วยวิธีไหน และในหัวข้อที่สองนั้นแอดมินก็จะมาพูดถึงว่ารัสเซียพวกเขาจะติดหล่มในศึกแย่งชิงซีเวียโรโดเนตนี้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกนะครับคุณผู้ชมแผนการป้องกันเมืองของยูเครนนั้นก็คือ กองทัพยูเครนต้องการที่จะหลอกล่อให้กองทัพรัสเซียนะครับเข้ามาทำการรบยังบริเวณพื้นที่เมือง เพราะว่าพวกเขานั้นจะเป็นฝ่ายได้เปรียบครับ เนื่องจากว่ามีที่กำบังมากมาย และฝ่ายของตนเองนั้นก็มีความชำนาญพื้นที่มากกว่าทหารรัสเซียมาก อีกทั้งการรบในเมืองนั้นก็เป็นงานยากสำหรับยานเกราะและรถถังต่างๆ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นของแสลงก็ไม่ผิดครับ เพราะว่ารถถังนั้นจะถูกซุ่มโจมตีในเมืองได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้การเข้าตีและการถอนตัวต่างๆนั้นยังถูกบังคับจากถนนแคบๆอีกด้วย หากว่ายานเกราะหรือรถถังของรัสเซียถูกยิงถล่มปิดเส้นทางแล้วแล้วก็การล่าถอยจะเป็นอะไรที่ยากมากๆครับ และอย่างที่สองนะครับคุณผู้ชม พวกเขานั้นได้ส่งทหารที่มีประสบการณ์การรบที่สูง รวมไปถึงทหารอาสาชาวต่างชาติ ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเข้าไปสับเปลี่ยนกำลังในแนวหน้าของเมืองซีเวียโรโดเนตครับ สิ่งนี้ทำให้การล่าถอยของทหารยูเครนเป็นไปอย่างมีระบบ ทหารของพวกเขาส่วนใหญ่นั้นไม่ได้เสียขวัญกำลังใจนะครับ และในแนวหน้านั้นก็จะเป็นงานหินของทหารรัสเซียอีกด้วยตรงกันข้ามนะครับคุณผู้ชม หากว่าทางยูเครนนั้นพวกเขารีบถอนกำลัง ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ถูกรัสเซียรุกหนักนั้น พวกเขาอาจจะเสียขบวนก็เป็นได้นะครับ เหมือนกับว่าเรากำลังทำการต่อสู้อยู่ แล้วอยู่ดีๆเราเห็นเพื่อนของเรานะครับ ขับรถหนีหรือว่าขับยานเกราะอะไรหนีไปอย่างเร็วนะ ก็จะทำให้ทหารในแนวหน้าเสียกำลังใจได้ สิ่งนี้อาจจะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับ ทำให้ทหารยูเครนนั้นยอมแพ้เร็วขึ้น หรือว่านะครับเสียเมืองได้เร็วขึ้นนั่นเอง แต่ว่าการที่ยูเครนสับเปลี่ยนกำลังแบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นความชาญฉลาดของทหารยูเครนครับ และข้อสามนะครับคุณผู้ชมทางทหารของยูเครนนั้นพวกเขาจะอาศัยชัยภูมิที่เป็นต่อของเมืองซีเวียโรโดเนตในการตั้งรับครับเพราะว่าเมืองแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ในที่สูงนอกจากนี้ยังมีแม่น้ำนะครับซีเวียโรโดเนตคอยขวางกั้นในปราการหลังอีกด้วยทำให้กองทหารของรัสเซียนั้นไม่สามารถโอบล้อมเมืองนี้ได้อย่างง่ายๆครับนอกจากนี้ซีเวียโรโดเนตยังมีเมืองคู่ขนานนะครับอย่างเมืองลิซิซานที่ทำหน้าที่เป็นฐานปืนใหญ่และฐานส่งกำลังบำรุงต่างๆมายังแนวหน้าของเมืองซีเวียโรโดเนตอีกชั้นหนึ่งอีกด้วยครับและถ้าหากว่าทางกองทัพของรัสเซียนั้นต้องการยึดเมืองนี้จริงๆพวกเขานั้นก็จำเป็นนะครับที่จะต้องทุ่มเทกำลังจำนวนมากมายังพื้นที่สู้รบแห่งนี้ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมด้วยระบบชี้เป้าที่มีความแม่นยำและเหนือชั้นของยูเครนนะครับรวมไปถึงปืนใหญ่อัตราจรปืนใหญ่สนามและระบบจรวดหลายลำกล้องแบบใหม่ที่กำลังจะเดินทางมาถึงยูเครนนะครับแอดมินคาดว่าพวกเขานั้นจะส่งเข้ามาในสมรภูมิแห่งนี้อย่างแน่นอนด้วยความแม่นยำและระยะยิงที่ไกลมากนะครับของระบบจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม หนึ่งสี่สอง และระบบจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม สองศูนย์เจ็ด นั้นจะสร้างปัญหาหนักให้กับรัสเซียอย่างแน่นอนครับ ส่วนอีกคำถามหนึ่งก็คือทางรัสเซียนั้นจะสามารถปิดล้อมเมืองลิซิซานและเมืองซีเวียโรโดเนตได้จริงหรือไม่ อันนี้ก็ยากอยู่นะครับ เพราะว่าทางแนวรบทางฝั่งโพพัตนาและทางไรมานนั้น ทางยูเครนก็ได้มีการขุดสนามเพาะเอาไว้เป็นจำนวนมากครับ ดังนั้นนะครับการรุกคืบของรัสเซียนั้นก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าครับ นอกจากนี้การยึดครองสนามเพาะนั้นก็มีการตีโต้ยึดคืนกันไปกันมาอยู่บ่อยครั้งนะครับคุณผู้ชม ดังนั้นเรื่องของการส่งกำลังบำรุง หรือว่าเกิดเหตุจำเป็นจริงๆที่ทางฝั่งของยูเครนต้องถอนทหารออกมาทั้งหมดทั้งสองเมืองนี้นั้นแอดมินคาดว่าจะไม่เป็นปัญหาครับ และนี่ก็เป็นสี่เหตุผลนะครับคุณผู้ชมที่ทางกองทหารของยูเครนนั้นพวกเขาจะมีความสามารถในการรักษาเมืองแห่งนี้เอาไว้ได้หรืออย่างแย่ที่สุดนะครับพวกเขานั้นอาจจะเสียเมืองนี้ให้รัสเซียไปก็จริงแต่ว่ารัสเซียนั้นก็ต้องสูญเสียอย่างหนักและจะต้องใช้ระยะเวลาและทรัพยากรจำนวนมหาศาลในการเข้ายึดเมืองนี้ครับ และในหัวข้อนี้นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือรัสเซียจะติดหล่มในศึกแย่งชิงซีเวียโรโดเนตได้อย่างไรนะครับอย่างแรกเลยแอดมินคิดว่าทางยูเครนนั้นล่ะครับเป็นคนปล่อยข่าวว่าพวกเขานั้นกำลังเสียเปรียบอย่างหนักในเมืองแห่งนี้แล้วก็หลอกล่อนะครับให้รัสเซียทำการทุ่มเทกำลังอย่างมหาศาลนะครับและดึงกำลังจากแนวอื่นๆนะครับเข้ามาเสริมแนวรบไม่ว่าจะเป็นรถถังระบบจรวดหลายลำกล้องปืนใหญ่สนามหรือว่าอาวุธหนักอื่นๆก็ถูกขนมายังเมืองแห่งนี้เป็นจำนวนมากด้วยความหวังที่ว่ารัสเซียนั้นต้องการที่จะเผด็จศึกเมืองแห่งนี้ให้ได้ครับส่วนเหตุผลที่ทางยูเครนมั่นใจ ว่าพวกเขาจะสามารถยื้อเวลาออกไปได้นาน ก็เป็นเหตุผลที่แอดมินได้เกริ่นนำมานั่นแหละครับ ก็คือเขามีชัยภูมิที่ดีกว่า มีอาวุธใหม่ๆต่างๆที่เสริมเข้ามา และที่สำคัญนะครับ เหตุผลสำคัญเลยก็คือ เขาเชื่อว่าทางรัสเซียนั้นจะไม่กล้านะครับ ใช้ระบบจรวดหลายลำกล้อง หรือว่าอาวุธหนัก อาวุธร่อนต่างๆ เข้ายิงทำลายเมืองแห่งนี้ เหมือนอย่างเมืองมาริโอพอลครับ เพราะว่าถ้าหากรัสเซียทำอย่างนั้นจริง ทางรัสเซียนั้นก็จะไม่ได้อะไรเลยครับ ก็จะได้แต่เมืองเปล่าๆ ที่มีแต่ซากปรักหักพัง นอกจากนี้ยังจะทำให้กองทัพของรัสเซียนั้นเสียหน้าต่อชาวโลก เพราะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าประสิทธิภาพการรบของกองทัพรัสเซียนั้นไม่ได้เก่งอย่างที่คุยเอาไว้ พอยึดไม่ได้ก็จะยิงถล่มเอาอย่างเดียว สิ่งเหล่านี้จะทำให้กองทัพรัสเซียดูเป็นกองทัพที่ป่าเถื่อนครับ สร้างความเกลียดชัง แล้วก็เป็นที่หวาดระแวงของประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้ต่อไปนั้นก็ไม่อยากจะมีใครนะครับ คบค้าสมาคมด้วย หรือว่าถ้าชนะมาจริงก็ไม่มีใครยอมรับนะครับในความสามารถหรือว่าความสำเร็จของรัสเซียครับ และต่อมาก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกองทัพยูเครนนั้นต้องการที่จะยื้อเวลาออกไปเรื่อยๆ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ากองกำลังของพวกเขานั้นมีน้อยกว่ากองทัพของรัสเซียเป็นจำนวนมากครับ ดังนั้นการถนอมกำลังต่างๆเอาไว้จึงเป็นเหตุผลสำคัญของกองทัพยูเครน สิ่งที่ยูเครนต้องทำให้ได้ก็คือ พวกเขานั้นต้องทำให้รัสเซียแพ้จากข้างในครับ ยูเครนจะทำให้รัสเซียเห็นว่าในสงครามครั้งนี้ทำไมต้องส่งลูกหลานของตนเองเข้าไปรุกรานดินแดนของคนอื่น และเมื่อสงครามมันได้ขยายเวลาออกไปเรื่อยๆ มันก็ย่อมจะต้องมีคนที่เสียชีวิตในสงครามครั้งนี้นะครับ เพิ่มขึ้นในทุกๆวัน และถ้าหากว่ารัสเซียนั้นได้ยึดครองดินแดนของยูเครนจริง พวกเขาจะอยู่ได้อย่างมีความสุขจริงหรือเปล่าครับคุณผู้ชม เราจะเห็นได้เลยว่าถึงแม้สหรัฐอเมริกานะครับจะสามารถเอาชนะกองกำลังของอัฟกานิสถานได้ แต่ว่าสุดท้ายนั้นพวกเขาก็ต้องเพ่นหนีออกจากอัฟกานิสถานอยู่ดีครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมยิ่งรบนานกองทัพของรัสเซียยิ่งไม่คุ้มครับ เพราะว่าต้องเสียทั้งกำลังคนและกำลังทรัพย์ต่างๆไปอย่างมากมายนะครับ นอกจากนี้ยังจะเกิดแรงกดดันจากนานาประเทศและคนในประเทศอีกด้วยครับ ซึ่งความแข็งแกร่งที่แท้จริงของกองทัพยูเครนก็คือ พวกเขานั้นมีความกล้าหาญเสียสละและความสามัคคีของคนในชาตินะครับ ที่จะลุกขึ้นมาปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง และสิ่งนี้ล่ะครับคุณผู้ชมมันจึงเป็นจุดเปลี่ยนของสงคราม และทำให้นานาประเทศนั้นต่างยื่นมือเข้ามาช่วยยูเครนครับ และแอดมินก็เชื่อว่าหากประชาชนของยูเครนนั้นยังมีน้ำใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่แบบนี้นะครับ กองทัพของรัสเซียก็จะต้องแพ้ภัยตนเองในท้ายที่สุดครับสำหรับวันนี้ Thai Military ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ